บดทรายจ้ะพี่น้อง ตอนนี้คือการบดทรายเด้อพี่น้องเด้อบดทราย ถ้าว่าบดกับบดสิว่าผ่านจ้ะพี่น้อง <laughs> ในการบดทราย บดทรายก่อนเอาเหล็กลงกับพี่น้อง บดแล้วก็ได้ประมาณนี้จ้ะพี่น้อง เนี่ย บดแล้วก็ได้ประมาณนี้จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวล่อเหล็กลงพี่น้องบ้านนี้ พี่น้องตอนนี้ถึงขั้นตอน หามเหล็กใส่ร่องรางวีเด้อพี่น้องเด้อ ที่เขาปรับทรายไว้แล้วก็บดไว้เรียบร้อยพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ หามเหล็กใส่พี่น้องหามหกคนเด้อพี่น้องเด้อ หามเหล็กใส่แล้ว หอนทั้งหอนทั้งอันนี้พี่น้อง สู้ๆเด้อพี่น้องเด้อเออ ตอนนี้ปูนมาแล้วพี่น้องตอนนี้ปูนมาแล้ว แล้วก็ล่างฉีดน้ำอยู่ฉีดน้ำใส่ทรายมาให้มันแห้งอยู่พี่น้อง เห็นว่าพูดฉีดน้ำทวนๆอยู่พี่น้อง ตอนนี้เทปูนนะพี่น้องเด้อบ่ายมาเทปูนจ้า บ่ายมาเทปูนครับพี่น้องเทปูนเฮ็ดรางวีครับพี่น้อง เทปูน ผู้ปาดกับปาดเด้อพี่น้องเด้อพูดเทปูนกับเทเด้อพี่น้อง <laughs> เวลางานลิ้นสาวบนพี่น้อง อ่าสู้ๆเด้อสู้ๆเด้อจ้าพี่น้อง ลิ้นสาวบนมาเลยซอยเด้อมื้อนี้ลิ้นสาวบนมาให้กำลังใจพี่น้องกรรมกร ก่อสร้างครับพี่น้องเข้าไปพัวเบิงจ้ะพี่น้อง สู้ๆมานั่งเบิงเพิ่นเพิ่นสิปาดรางวีต่อพี่น้องบาดนี้ มาหันเพิ่นอันปาดอันนี้แล้ว บาดนี้ก็สิปาดร่องเพิ่นก็สิขึงเอ็นนั่นดิพี่น้องเห็นบ่ เห็นเสือกเอ็นบ่เพิ่นก็สิขึงเอ็นสองฝั่ง อันนี้เสาหนึ่งอันนี้เสาหนึ่ง ผมเพิ่นสิปาดเป็นร่องพี่น้อง เห็นบ่ปาดเป็นร่องให้มันเป็นโค้งลงหันน่ะ มันโค้งตามบ่อตามบ่อเลยพี่น้องเห็นบ่ โค้งลงตามบ่อน่ะโอ้ นี่สาวบนตะกี้กับบ่เคยถ่ายลงให้หมู่เบิ่งนะพี่น้องเนาะ ถ่ายให้หมู่เบิ่งก่อน เพื่ออะไรความหูเนาะพี่น้องเนาะห้าไปเฮ็ดอยู่บ้าน <laughs> ห้าเดี๋ยวไปเฮ็ดอัน เฮ็ดอันทออยู่บ้านฟังทออยู่บ้านเนาะเออเฮ็ดเองก็ได้ได้มันเนาะพี่น้อง คนไหนเขาก็ขึงขึงเอ็นไปแล้วพี่น้องเพิ่น คือฮอดโพ้นแล้วเพิ่น พี่น้อง วิธีปาดร่องพี่น้อง วิธีปาดร่อง ปาดร่องรางวี แดดห่อนแห้งเด้อพี่น้องมื้อนี้ งานนี่เป็นงานละ ละเอียดเด้อพี่น้องเด้อแต่คอยเฮ็ด แต่ว่าก็สู้กับอัน แดดนำเพราะว่าสู้กับปูนปูนปูนก็สิแข็งเด้อพี่น้องเด้อ ต้องฟ้าวเฮ็ดอ่านี่แล้วล่ะพี่น้องให้ว่านี่ เดี๋ยวเด้ออันผู้เก็บก็เก็บซอยกันพี่น้องผู้เก็บรายละเอียดก็เก็บซอยกัน ผู้ปาดร่องก็ปาดเด้อพี่น้อง นะชีวิตกรรมกรพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง สี่ช่องเด้อพี่น้องเด้อ ยาวสี่ช่องเลยเสร็จแล้ว รางวี รางวีเราเสร็จแล้ววันนี้ เห็นวันนี้รางวีเสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง สวยงามสวยงาม ย่านได้รถมาเหยียบนี่แล้วยังไงเนาะ หายังมา ขันเนาะ ย่านได้รถมาเหยียบนี่เสร็จแล้วพี่น้อง วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วรางวีแล้วก็สวยงาม รางวีแล้วก็สวยงามจ้า เอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้พี่สาวเรามาซ้ำนี้ก่อนนะคะพอก็ไม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามให้พี่สาวบนนะจ๊ะพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยครับพี่น้องขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อนี่ครับพี่น้องเห็นปะ สวยสวย สวยงามมากเลย ยาวไปพูดเดี๋ยวไปหน่อยเห็นปะ